สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ หรือคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะคะ ในเดือนพฤษภาคม 2565 ค่ะ พลังงานความรักของพวกคุณทั้ง 3 สถานะจะเป็นเช่นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้จันแพทเคลียร์ให้นะคะ เริ่มจากคนที่เป็นคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะเป็นพลังงานโดยรวมส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้พลังงานโดยตรงของคุณเลยก็แนะนำให้แอดไลน์ ID มาพูดคุยเป็นการส่วนตัวแล้วก็นัดคิวได้ในภายหลังนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจะเข้าสู่การพยากรณ์ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ช่องของเราเป็นประจำนะคะ ลิปสติกซาริก้าค่ะ ลิปสติกที่ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วทั้ง2วาระนะคะ ก็มีทั้งหมด3สี3แท่งค่ะ แบ่งออกเป็นสาริกาสั่งงาน สาริกาสั่งเงิน และสาริกาสั่งรัก อยากจะสั่งเรื่องไหนให้สำเร็จ สมตามความตั้งใจของคุณก็ให้ใช้สาริกาแท่งนั้นๆนะคะ ก่อนจะใช้ต้องมีการร่ายมนต์บทคาถาก่อนนะคะ ลิปสติกซาริก้านะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ใน LINE Official ของซาริก้าทิ้งไว้ให้ตรง description นะคะ ของทุกคลิปเลยนะคะ ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะคะ จะมีลิงก์เข้าไปค่ะนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ใน LINE Official ค่ะ รวมไปถึง บทสวดมนต์ก็มีอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าพลังงานความรักของเพื่อนๆ ชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้เป็นเช่นไรค่ะ ไพ่เดทค่ะ ขึ้นมาเป็นใบแรกเลย 10ถ้วย Five of Swords Hangman และ 3 เหรียญนะคะ พลังงานของหน้าไพ่มันโชว์ขึ้นมาว่าคุณเจอกับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกอย่างมากนะคะ ในเรื่องราวของความรัก หรืออาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานคุณก็ได้ มันทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่า กำลังใจในช่วงนี้มันขาดหายลงไป คุณเจอกับพลังงานที่เขาถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลา มีคนทำอะไรปกปิดซ่อนเร้นคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจากเพื่อนฝูงจากการงานที่คุณทำร่วมกันก็แล้วแต่ หรือจะเป็นในเรื่องราวของความรัก คุณก็มีความรู้สึกระแวง มีความรู้สึกเหมือนกับว่าคนรักของคุณมีอะไรปกปิดซ่อนเร้น หรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันยังเคลียร์ไม่ได้ ยังเคลียร์ไม่ลงตัว มันยังคาราคาซัง มันยังขาดการสื่อสารซึ่งกันและกัน หรือขาดการพูดคุยกันอย่างแบบจะแจ้งอย่างชัดเจน พลังงานของคุณออกไปในแนวทางของการติดขัดกับปัญหาอุปสรรคที่มัน ประดังเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ทีนี้มาดูซิว่า พลังงานความรักของคู่ชาวราศีพิจิกเป็นเช่นไร Five of Cups ค่ะ Queen of Wands Three of Wands Seven of Swords Queen of Cup นะคะ ดูจากหน้าไพ่มันเหมือนเป็น คู่ของชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ก็ มีอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นจริงๆด้วยนั่นแหละนะคะ อาจจะเป็นในแง่ของพลังงานอื่นๆที่มันเข้ามาซ้อนแทรก มาแทรกกลางระหว่างคุณกับคนรักอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยเริ่มที่จะรู้สึกได้ ว่าเอ๊ะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า คนรักของคุณน่าจะทำอะไรที่มัน ผิดปกติไปจากเดิมอะไรประมาณนี้ อาจจะแต่งตัวมากหน่อย กลับบ้านช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มีธุระปะปังกับเพื่อนเยอะขึ้นนะคะ หรือเพื่อนมีปัญหาเดือดร้อนบ่อยขึ้น มันก็เลยทำให้เขามีข้ออ้างอะไรต่างๆนานาที่จะ ทำให้เกิดการ ทำให้คุณระแวง ทำให้คุณสงสัยไปได้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นพลังงานหน้าไพ่ทางฝั่งของเขา เรามาดูซิว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นเช่นไร ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ Page of Cups Five of Cups Five of Swords Magician และ Page of Wands ค่ะ จากแนวโน้มหน้าไพ่นะคะ มันอาจจะมีเรื่องที่มันทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกติดขัดอึดอัด แล้วก็มีปัญหาต่อกันได้ง่ายนะคะ มีในเรื่องราวของสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นความรักใหม่หรืออะไรต่างๆที่มันซ้อนแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหรือบริวารที่สร้างปัญหาก่อความรู้สึกให้คุณอึดอัดใจนะคะ ทีนี้ในแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยในเดือนนี้นะ มันมีความเปราะบางเกิดขึ้นนะคะ ระวังคำพูดนะคะ การกระทำอะไรต่างๆนานาที่มันคอยทิ่มแทงความรู้สึกของกันและกันนะคะ 5 ดาบเกิดขึ้น และ 5 ถ้วยเกิดขึ้นนะคะ แล้วอยู่ในตำแหน่งของหัวใจและตำแหน่งของปัจจุบันหรือเหตุการณ์ที่คุณเจอกันนะคะ ก็ระวังค่ะนะคะ คำพูดคำจาอะไรบางอย่างที่มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ มันก็ก่อให้เกิด ความรู้สึกที่มันตึงเครียดต่อกันได้ง่ายนะคะ มันอาจจะมีปัญหาโดยที่ไม่พูดกันอย่างตรงไปตรงมา แต่ว่าถ้าคุณมีบุตรมีบริวารลูกจะเป็นสื่อกลางเพื่อดึงใจดึงความรู้สึกของคุณให้กลับมา สามัคคีกันหรือดีต่อกันได้เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นก็ขอให้คุณเนี่ยใจเย็นๆไว้สักนิดนึง อย่าพยายาม จี้ใจดำหรืออย่าพยายามไล่บี้คนรักของคุณ ถ้าเกิดเขามีอะไรที่มัน เปลี่ยนแปลงไป หรือมีเรื่องบางอย่างที่คุณจับผิดได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อย่าพยายามที่จะไปคาดคั้น อย่างมาก เดี๋ยวมันพอจะเกิดอาการว่าจนแต้มแล้ว พอหมาจนตรอกแล้วก็คือ ปล่อยเลยตามเลย หรือไม่สนใจอะไรจะทำอะไรโดยที่ไม่เกรงอกเกรงใจคุณอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรต่อนะคะ ถ้าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณใน period เนี้ยหรือในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ยนะส่วนหนึ่งนะมันมาจากอาจจะมาจากคนที่คอยยุแยงคุณก็ได้นะคะหรือคนที่คอยครอบงำคุณก็เป็นได้นะคะสังคมสื่ออย่างอื่นต่างๆอาจจะแบบสื่อโซเชียลหรือว่าการไปจับผิดอะไร ในสื่อโซเชียลอะแล้วมันก็ ทำให้เกิดประเด็นปัญหากันเกิดขึ้นนะคะ <clears throat> ดังนั้นให้คุณ ต้องเป็นคนที่ค่อนข้าง ใจเย็นกว่านี้สักนิดหนึ่งนะคะ บางทีอาจจะเหนื่อยหนักกับการแบกรับปัญหาตรงนี้เพียงลำพังไปก่อนนะคะ แต่ในช่วงเดือนนี้นะคะ เขาบอกว่ามันอาจจะมี conflict กัน แต่มันก็อาจจะเป็น conflict กัน หรือการที่ไม่ได้คุยเรื่องราวลึกๆภายในใจต่อกันมากมาย มันก็เลยเกิดปัญหาเกิด conflict กันขึ้น และบางทีมันก็เกิดมาจากการยุแยงหรือการ เสียงเชียร์จากคนรอบข้างก็ได้ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ไพ่ออกมาในเชิงที่เขาเรียกว่าถ้าคุณคิดอยากจะทำอะไรอย่าพยายามหักพร้าด้วยเข่า หรืออย่าพยายามทำอะไรที่แบบว่า ตัดสินใจอย่างใจเร็วด่วนได้นะคะ เดี๋ยวมันจะเกิด ความรู้สึกที่เรียกว่าทำไปแล้วมานั่งเสียใจในภายหลังนั่นเองนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณมีสติ ให้คุณมี ความสุขุมให้มากในเรื่องราวของความรัก ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจด้านคำพูดหรือการกระทำอะไรต่างๆนานา ในช่วงนี้มันส่งผลว่ามันทำให้คุณต้องแบกรับเอาความรู้สึกหนักอกหนักใจไว้เพียงผู้เดียวนะคะ ไพ่ออกมาเป็นลักษณะแบบนั้น ก็เตือนให้คุณอยู่นิ่งๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งรีบใจร้อน อย่าเพิ่งรีบที่จะ ทำอะไรที่มัน ทำให้ตัวเองเสียเปรียบได้นะคะ ก็เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป แล้วค่อยๆที่จะผ่านไปอย่าง ช้าๆนะคะ ขอให้คุณแค่อดทน แล้วก็ใช้เวลากับ เรื่องราวแบบเนี้ย แบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าพยายามที่จะไป คุยเรื่องราวเก่าๆ หรือขุดคุยเรื่องราวอะไรที่เขาปกปิดไว้ ถึงคุณรู้อะไรเยอะๆ แต่ขอให้คุณเงียบไว้ก่อนนะคะ อย่าพยายามทำทีว่าเหมือนกับรู้เยอะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะยิ่งทำอะไรแบบไม่เกรงอกเกรงใจคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนมีคู่ในช่วงพีเรียดนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีพิจิกนะคะ มาดูซิว่าความรักของคุณเป็นเช่นไรในช่วง เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ Queen of Wands ค่ะ Knight of Pentacles Four of Pentacles Ace of Pentacles และ Two of Pentacles จากพลังงานหน้าไพ่เนี่ย ถ้ามองดูแล้วเนี่ย คุณน่าจะ เหมือนหยุดนิ่งอยู่ในที่ของตัวเองนะคะ ไม่ไปยุ่งไม่ไปวุ่นวายกับ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ คุณก็โฟกัสกับการงานนะคะ ทำงานหาเงินเก็บเงินเก็บทอง ใจคุณอยู่กับเรื่องของความก้าวหน้าในด้านของการเงินนะคะ มีงานอะไรเข้ามาคุณรับหมดคุณทำหมดนะคะ บางที คุณก็อาจจะ เขาเรียกว่านอกเหนือจากงานประจำที่คุณทำอยู่ คุณก็มีการรับงานพิเศษเพิ่มเติมทำมากยิ่งขึ้น จริงๆแล้วไอ้ที่คุณทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยนะ มันอีกนัยหนึ่งมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามาชดเชยความหวานชื่นที่ขาดหายไป ประมาณนั้นนะคะ ก็ทำให้ตัวคุณไม่ไปวุ่นวนกับอีกคนมากจนเกินไป แต่ถามถึงความรู้สึกอะ ใจลึกๆแล้วอะ มันก็ยังคงยึดติดกับความผูกพันเก่าๆอยู่นั่นแหละ ยังไม่ได้เสื่อมคลายไปจากกัน ยังคงยึดมั่นถือมั่นว่าเขาคือคู่ของเราเพียงหรือเขาคือคนที่แบบว่าเราคุยแล้วรู้สึกสบายใจ ก็ยังกันคนอื่นไม่ให้เข้ามาในวงโคจรของชีวิตคุณในระยะเนี้ยนะคะ อ่ะ มาดูซิ คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยอยู่เขาเป็นเช่นไร Ace of Cups Five of Wands Two of Swords Nine of Swords Hangman <laughs> ไพ่ค่อนข้างแย่นะ พลังงานติดลบหมดเลย ในฝั่งของคนที่คุณคบ คนที่คุณคุยด้วยนะคะ เขาอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ สะสางปัญหา เรื่องราวในชีวิตเขาค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง เหมือนเขาอยู่ในระหว่างทางแยกว่าจะตัดสินใจไปยังไงต่อดีกับชีวิตเขานะคะ จะตัดสินใจอยู่ต่อสู้ต่อปัญหา หรือตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากปัญหาเหล่านั้น แล้วก็ไป เริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้ เขาอยู่ในขั้นตอนแห่งการสับสน อยู่ในขั้นตอนของการที่จะกำลังจะตัดสินใจ อาจจะเป็นจุดสำคัญหรือจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาก็เป็นได้ เพราะพลังงานของเขามันเจอกับความตึงเครียดค่อนข้างมาก เจอกับความรู้สึกที่เหมือนกับไม่ได้ดั่งใจนะคะ เจอกับคนที่มองข้ามความสำคัญเข้าไปในหลายต่อหลายคนอะไรประมาณนั้น มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องของความรักเลยในช่วง period นี้นะคะ บางครั้งก็อาจจะห่างเหินจากคุณเลย ไม่พูดจาเหมือนกับว่าขอเวลาที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ ทำความรู้สึกตัวเองให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ยังไม่ดีขึ้น มันก็ยังคงย่ำแย่อยู่ในสถานการณ์เดิมๆอยู่นะ นั่นเอง ปัญหาไม่ได้ถูกคลี่คลายไปไหนเลย เหมือนเขาคิดวนไปวนมาเพื่อหาทางที่จะแก้ไขกับปัญหา ส่วนตัวของเขาค่อนข้างมาก นะคะ มันก็เลยทำให้เขาลืมเลือนเรื่องราวของความรักไปเลยก็ว่าได้ในช่วงนี้ มาดูซิ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณล่ะ ในเดือนพฤษภาคมนี้มันจะเป็นเช่นไร สองดาบค่ะ King of Pentacles Nine of Pentacles Queen of Swords และ Five of Wands ปัญหานี้มันอาจจะยังไม่ได้ถูกการแก้ไขเสียทีเดียวนะคะ เพราะว่าทั้งคุณแล้วก็ทั้งเขาก็เกิดความรู้สึกที่มันสับสนด้วยกันทั้งคู่ แต่คุณเลือกที่จะนิ่งเงียบและอยู่ในที่ของตัวเอง เพื่อรอให้เขาเนี่ยจัดการปัญหาของตัวเขาเอง คุณจะไม่พยายามที่จะก้าวเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตเขามากจนเกินไป เหมือนต่างฝ่ายต่างหยุดนิ่งอยู่ในความสัมพันธ์นี้ อาจจะยังไม่ได้เลิกกัน อาจจะยังไม่ได้แบบว่าหยุดคุยกันหรือยุติความสัมพันธ์ เพียงแต่อาจจะแบบพักเบรกหรือว่าหยุดนิ่งกับความสัมพันธ์นี้ เหมือนต่างคนก็ต่างจะต้องจัดการกับปัญหาของตัวเอง พอเวลาที่มาพูดคุยกันมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ นำปัญหามาให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้แล้วมันก็ก่อให้เกิดความตึงเครียดต่อกันได้ง่าย เพราะฉะนั้นในช่วง period นี้ของคนคบคนคุยรู้ไว้เลยว่านะคะ คนที่คุณกำลังคบอยู่คุยอยู่เนี่ยกำลังเจอศึกหนักหรือเจอจุดเปลี่ยนในชีวิต ซึ่งส่งผลที่จะทำให้เขาห่างหายไปจากคุณในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ถ้าคุณยังคิดว่าอยากจะเทคเอาเวลาของเขามาไว้กับตัวคุณ บางทีก็จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน เกิดความรู้สึกที่ไม่เข้าอกเข้าใจกัน แล้วในที่สุดก็จะห่างหายไปจากกันเลยจริงๆก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเตือนให้คุณ อยู่ในที่ของตัวเองไปก่อน อย่าเพิ่งไปเรียกร้องอะไร ขอความชัดเจนหรือเรียกร้องความสัมพันธ์อะไรที่มันเติบโตขึ้น เพราะว่าณตอนนี้รู้สึกว่าปัญหาในชีวิตของเขามันมากมายเกินกว่าที่เขาจะมาเอาใจไปโฟกัสเรื่องของความรักนะคะ ถึงคุณจะงอนเขา แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยช่วงระยะเวลานี้ให้ผ่านไป เดี๋ยวเขาก็จะมา ขอโอกาสคุณอีกครั้งนะคะ รอให้การชีวิตเขาได้รับทางออกก่อน ได้ไปถึงทางสว่างที่เขาคาดหวังก่อนนะคะ เพราะว่าปัญหาณตอนนี้มันค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็เหนื่อยกับการแบกรับในหลายต่อหลายเรื่องเสียเหลือเกิน เดี๋ยวคุณก็อาจจะได้มีช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลายนะคะ ปัญหาเหล่านี้เมื่อได้รับการแก้ไขไปแล้วก็จะมีช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลายหรือการได้ พักบ้าง พักเบรกบ้างในความรู้สึกที่แบบว่ารับศึกหนักมามากจนเกินไปนะคะ แล้วมันอาจจะมีคนกลางมาเป็นคนคอยประสานหรือเป็นคนคอยช่วยที่ทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณดีขึ้นก็เป็นได้ อาจจะเป็นคนในเพื่อนฝูงในสังคมหรือคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นตัวช่วยหรือเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของคนคบคนคุยนะคะ ถ้าในช่วงพีเรียดนี้มีปัญหาเยอะก็แค่นิ่งเงียบจากกันไปสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวพอทุกอย่างปัญหาคลี่คลายเขาก็จะกลับมาขอโอกาสกับคุณเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ก็ขอให้คุณใจเย็นๆไว้ก่อนนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับคนโสดต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงคนโสดกันแล้วนะคะ คนโสดชาวราศีพิจิกค่ะ ความรักของคุณเป็นเช่นไรในเดือนพฤษภาคมนี้ 9 เหรียญ 10 ไม้เท้าค่ะ ไพ่เจ Seven of Swords และ The Moon ดูเหมือนคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ค่ะนะคะ คุณอยู่แบบสันโดษอยู่แบบตัวคนเดียว แล้วก็คุณก็มีงานเข้ามาค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ มันอาจจะเป็นลักษณะของการแบกรับเอาปัญหาการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าสำหรับคนอื่นๆ หรือคนในองค์กร ก่อให้เกิดความเครียดความกดดันกับคุณค่อนข้างมากในพีเรียดนี้ บางทีคุณก็อาจจะเจอกับสภาวะที่การถูกเอารัดเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานหรือจากคนที่ คุณติดต่อมีปฏิสัมพันธ์ด้วย มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเบื่อสังคม ออกอาการเหมือนอยากอยู่คนเดียว ไม่อยากจะไปวุ่นวาย ไม่อยากเข้าให้ใครเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มาดูซิว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า และคนที่เข้ามาเป็นลักษณะแบบไหน Nine of Swords Six of Cups King of Pentacles ไพ่ The Moon และ Queen of Cups ค่ะ ดูเหมือนว่า ถ้าคนที่เข้ามาหาคุณใน period นี้นะคะ พลังงานมันจะเป็นเหมือนกับเป็นพลังงานของคนเก่า คนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กันมาก่อนในอดีต แล้วอาจจะจบกันไปแบบไม่ค่อยดีนัก นะคะ ยังมีเรื่องราวอะไรที่มันยังตึงเครียด ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข นะคะ ในเรื่องราวเก่าๆ มันอาจจะวนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่การวนกลับมาครั้งนี้ก็ยังไม่ได้สดใสซะทีเดียว นะคะ อาจจะได้พบปะได้เจอกัน แต่ก็ยังไม่ได้พูดถึงความรู้สึกลึกๆในใจกันของกันและกันอย่างแท้จริง เพราะว่าตัวของชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะมีเรื่องอึดอัด มีเรื่องวุ่นวายจากภาระหน้าที่การงานมา มันทำให้ใจคุณไม่อยากจะโฟกัสเรื่องของความรัก และยิ่งถ้าเกิดว่า เป็นคนเก่าที่เคยจบกันไปแบบไม่สวยมากนักเนี่ย ใจคุณก็อาจจะปิดกั้นก็ได้ ใจคุณก็อาจจะเป็นคนที่ไม่อยากจะไปรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆ ถ้ามีเหตุทำให้ได้ติดต่อกันมีปฏิสัมพันธ์กัน มันก็เป็นลักษณะของการ พูดคุยกันตามหน้าที่มากกว่าที่จะแบบพูดคุยกันเพราะมีเรื่องราวดีๆที่ยังหลงเหลือ ไม่ใช่เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ ดูซิแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะไปในทิศทางใด Queen of Pentacles Seven of Swords Devil Justice Queen of Cups ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์มันก็อาจจะยังไม่ได้ มันอาจจะยังไม่ได้แบบว่าไปในทิศทางที่ดีนักนะคะ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะ ปรับทัศนคติ ปรับความคิดของแต่ละฝ่ายค่ะ เพราะว่าเขาก็มีความคิดอีกอย่างหนึ่ง คุณก็มีความคิดอีกอย่างหนึ่ง มันถึงจะจูนเข้ากันลำบาก ไพ่ Devil เข้ามาในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งปัจจุบัน บางทีคุณอาจจะ contact กันจากเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้ จากเรื่องเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะมี อะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นหรืออะไรที่มันยังไม่ตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่ นะคะถ้าคาดหวังหาความชัดเจนหรือหาความสัมพันธ์อะไรที่มันก้าวหน้ากับคนคนนี้มองว่ายังหาความสัมพันธ์แบบนั้นยังไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาใน period นี้ก็อาจจะเข้ามาแบบฉาบฉวยเป็นพลังงานเก่าๆหรือคนเก่าๆเดิมๆที่เคย จบกันไปเพราะปัญหาเรื่องราวเก่าๆแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่งปัญหานั้นมันก็ยังไม่ได้ถูกแก้ไขนะคะเพียงแต่ว่ากิเลสหรือความต้องการบางอย่างชักนำให้มาเจอกัน มันอาจจะมีในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่ชักจูงให้คุณทั้งสองคนได้เข้ามา เจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่ไอ้ผลประโยชน์เหล่านั้นบางทีมันอาจจะเคลียร์กันอย่างไม่ลงตัวแล้วท้ายที่สุดมันก็อาจจะ แยกกันเหมือนต่างคนต่างไปเหมือนต่างคนต่างนิ่งกันไปเองอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาใน period นี้ก็ถือว่าก็ยังไม่ได้ใช่คนที่คุณจะสามารถโฟกัสได้มันอาจจะเป็นพลังงานที่ เคย ผูกพันกันมาแต่ไอ้ความผูกพันนั้นมันอาจจะเป็นความผูกพันที่ยังไม่ได้สตรองไม่ได้หนักแน่นมากจนเกินไป นะคะถึงจะมากลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ใจคุณก็ยังไม่ได้ไปกับ ใครคนนี้ที่เข้ามาใน period เนี้ยสักเท่าไหร่ คุณก็อาจจะต้องดูไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็คือเป็นพลังงานของสิ่งเก่าความรักเก่านะคะคนเก่าๆเข้ามา แต่เข้ามาแล้วแทนที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขเข้ามาแล้วทำให้คุณเกิดความรู้สึกอึดอัดเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำ มาดูซิ ไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรต่อ ไพ่แห่งการดูแล การสอน ไพ่แสงสว่าง แสงเทียน ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนมีใครอีกคนคอยควบคุมและคอยบงการ มันไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขาจะเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันหรืออาจจะให้ความรู้หรือให้สิ่งดีๆต่อกันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะสานต่อได้เพราะว่าด้วยเนื่องด้วยพลังงานของใครอีกคนนึงเนี่ยนะคะที่เข้ามาเนี่ยนะคะเขายังถูกควบคุมอยู่ เพราะฉะนั้นพอยังถูกควบคุมปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้เป็นอิสระได้นะคะใจเขาก็อาจจะแบบโลดเต้นออกมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ได้มาพบปะได้มาเจอกับความสัมพันธ์เดิมๆแต่แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์เพียงแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง บทสุดท้ายนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะจบลงไปแบบเหมือนกับต่างคนต่างไป ต่างคนต่างแยกกันไป เพราะนั้นคุณก็อย่าเพิ่งไปโฟกัสกับคนที่เข้ามาใน period นี้นั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก ก็ปล่อยไปก่อนค่ะ รอให้ช่วงจังหวะเวลาดีๆ เดี๋ยวจะมาเคลียร์ให้ว่าใครคนไหนที่เข้ามาแล้วสามารถที่จะคาดหวังได้ในอนาคตนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ ถ้า ชอบการอ่านไพ่สไตล์นี้นะคะ ก็สามารถ คลิก กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดสิ่ง ข้อมูลดีๆ หรือคลิปดีๆ ที่จันแพทจะนำมาโพสต์ลงให้เป็นประจำนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้จันแพทต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย